ตอนนี้เราเห็นปรากฏการณ์นะ
ครับ
โดยเฉพาะปรากฏการณ์วันที่ 7
วันที่7อ๋อที่วันเดียวที่เพื่อไทยแถลงยุทธศาสตร์
เพื่อไทยแถลงว่าจะยืนหยัดต่อสู้
ครับ
นะและรื้อฟื้นเพื่อไทยปรากฏว่าแถลงประกาศชื่อเจ้าตัวไปปรากฏที่พรรคภูมิใจไทย
อีกวันหนึ่ง
วันเดียวกัน
อ๋อมีคนหนึ่งและอีกวันหนึ่งคุณเกรียงเข้าไป
พี่ช้างปรากฏการณ์ในวันที่7เป็นตัวสะท้อนเรื่องหนึ่ง
ครับ
เพื่อไทยบอกว่าพรรคนิ่ง
ครับ
ภูมิใจไทยบอกว่ามันมีโลกเคลื่อน มีเคลื่อนมาที่ผมนี่แหละ ประกาศชัดเจน
แล้วก็ ภูมิใจไทยไม่ได้ปฏิเสธการดูดนะ แล้วก็พอเห็นปรากฏการณ์เนี่ยนักข่าวถามเรื่องดูดคุณอนุทินว่าไง
ถ้าดูดได้สสดีๆเข้ามา รับใช้ประชาชนก็ภูมิใจ ถูกต้องครับเขาพูดถูกเราปล่อยให้บริบททางการเมืองของพรรคการเมืองที่ศูนย์รวมคนที่อุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
มาเป็นพลังไดโวเนี่ยมันไม่ภูมิใจนะนายกอนุทิน
คือตอบคำถามนักข่าวพ
ครับ
ี่วีได้ยินไหมนักข่าวถามว่าคิดยังไง ที่ตอนนี้เขาเรียกว่าภูมิใจดูด
<laughs>
ไม่ใช่ภูมิใจไทยนะเขาเรียกภูมิใจดูด
ภูมิใจดูด
ใช่ไหม
แล้วเขาเลยตอบอย่างนั้น
แล้วตอนนี้
นี่ดูสิ
คือจริงๆจริงๆอีกส่วนหนึ่งไอ้นี้ก็น่าสนใจมุมมองนี้ก็อาจจะคำถามตอบคล้ายๆกันก็คือว่า
ครับ อันนี้ หัวหน้าพรรคสีส้มณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับบอกว่า
มัน
บอกว่ายังไง
อาจจะเป็นเรื่องปกติเมื่อเข้าใกล้ฤดูการเลือกตั้งนะ
ครับ
จะมีการสลับขั้วย้ายค่ายกันบ้างนะครับแต่รากฐานจริงของเรื่องอยู่ที่ว่าระบบการเมืองรัฐธรรมนูญ โยงรัฐธรรมนูญนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นกลไกที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าจะทำให้เกิดการย้ายพรรคได้ง่ายนะครับ
ครับ
แบบสสงูเห่าที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
นี่ทั้งหัวหน้าเท้ง
ครับ
ทั้งหัวหน้าอนุทิน
ครับ
ระบบการเมืองเนี่ยถ้าเราไม่สร้างการเมืองให้เข้มแข็ง ใครมันจะสร้างการเมืองให้เข้มแข็งครับ ปฏิบัติการในการดูดปฏิบัติการการย้ายค่ายของสสประชาชนพี่น้องทุกท่านครับมันไม่เป็นเรื่องปกติครับ
แล้วก็บอกว่าพลังโดดของพลังสีน้ำเงินที่มีพลัง อย่างมหาศาลในครั้งนี้หัวใจเนี่ยแคมเปญหลักๆก็คือถ้าไปกับหนูแล้วเนี่ยได้อยู่กับครูใหญ่
ตกลงเป็นไง
ก็คือครูใหญ่เนี่ยหลักการคือเขาพูดคำไหนคำนั้นเนี่ยนะ แล้วก็พลังนี้แน่นมาก
คือก็บอกว่า
แน่นมาก
ไปกับหนูแต่ถ้าไม่เจิมด้วยครูใหญ่อะไม่มั่นใจ
คือสองคนนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
นี่คุณคิดแคมเปญให้เขา
ไปกับหนู
ไปกับหนู
แต่ต้องเจิมนะ
อยู่กับครูใหญ่
อยู่กับครูใหญ่
เห็นไหมต้องเจิมทุกคนเนี่ยไปปั๊บเนี่ยต้องสุดท้ายต้องเจอครูใหญ่
ถูก ต้องเจอครูใหญ่ครับ
ต้องบอกว่าภูมิใจไทยที่71ที่นั่งที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเนี่ยน้อยดูจากปาร์ตี้ลิสต์ได้3ที่ใช่ไหม
3 ที่
71ที่นั่งน่าจะได้แบบปาร์ตี้
เทียบบัญญัติไตรยางไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย
มันควรมีกระแสสัก10ที่นั่งอะนะ
ก็ดูพรรคอะไรรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
36
36ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์13ที่
13ใช่ไหมเพราะนั้นหลังอย่างนี้ แนวทางของท่านนายกจะเดินเรื่องกระแส อิงกับกองทัพนะเรื่องของรั้วชายแดนโครงการเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจ3คนที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ช่วยหนุนให้กระแสภูมิใจไทยมีกระแสมากขึ้นอย่างน้อยมีกระแส
ครับ
นะและเรื่องของเนี่ยกู้วิกฤตเศรษฐกิจนี้กำลังทำอยู่นี่
พี่วีเอาข้อมูลชั้นความลับไปคุยนะตอนนี้ในแง่ของกระแสภูมิรู้แล้วว่าเขตเนี่ยเขาแม่นเขาเป็น
ครับ
sniper ยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเข้าเขตเลย
ครับ
แต่กระแสคือคะแนนพรรคไม่มี
ครับ
แล้วเขากำลังสร้างปาร์ตี้ลิสต์อยู่อย่างน้อยรอบนี้เดิมพันก็บอกว่าระดับ10 สสท่านไหนในเขตใดก็ตามถ้ามีคะแนนพรรค เขาเรียกว่า on top
ก็เหรอ
มี on top ให้
ต้องอยากได้ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่ม
เพราะอยากได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์
เพราะเขาต้องดึงคนนอกเข้ามาต้องให้ความมั่นใจคนนอกว่าคุณอยู่อันดับ3อันดับ4อันดับ5เนี่ยเพราะอันดับ1หัวหน้าพรรค
ครับ
อันดับ2เลขาธิการพรรคอันดับ3อันดับแกนนำใช่ไหม
ครับ
ใช่
เพราะคนนอกเนี่ยอย่างน้อย5 6ต้องมี
เขาต้องเติมมาให้ได้
ก็ ตอนนี้เราเห็นปรากฏการณ์อันหนึ่งเขาเรียกว่าสร้างภาวะการไหล สร้างภาวะการไหลนะก็คือการไอ้วันที่7เนี่ย
ใช่ ครับ
ก็จะโชว์ตัวสส ทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์ที่นั่นนะฮะเข้ามาเพื่อที่จะการโชว์ตัวนี้เพื่อจะดึงคนอื่นต่อ
ใช่ไหม
เกิดภาวะการไหล
เราเห็นเรื่องหนึ่งแม้แต่สายแดงก็ไหลเข้าน้ำเงิน
ครับ
ถูกต้อง
ครับ เราตกใจมากไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ในเพื่อไทยแต่รอบนี้เพื่อไทยแม้แต่เขตนครราชสีมาตระกูลปัทมะไปทั้งพี่ทั้งน้อง
ใช่ไหม ไปไหม
ไม่นับกรณีของกรณีตระกูลรัตนเศรษฐ์อันนั้นไม่มีที่อยู่ที่ยืน เราเห็นเรื่องหนึ่งก็คือคนกาญจนบุรี อธิบดีกรมน้ำบาดาลเก่า
ศักดา
ขึ้นเป็นรัฐมนตรีปุ๊บยกพกย้ายค่ายไปเลย
ก็ ย้ายยังไม่ย้ายเพราะว่าไม่งั้นขาดความเป็นสส
คำถาม
เรียกคนอื่น
เมื่อพลังดูดเข้ามาแล้วเนี่ย แผนที่กำลังวางแนวทางในการจัดการโดยเฉพาะแกนนำแต่ละภาคแต่ละส่วนของประเทศเนี่ย วางใครที่ไหนบ้างตอนนี้ยังประกาศออกมาแต่ถ้าดูจากตัวที่ดูดหรือว่าพลังที่เข้าไปเนี่ยมีใครบ้างเอาอันแรกเลยภาคใต้ชัดเจน
คือคุณพิพัฒน์นี่แน่นอนประกาศตั้งแต่วันแรกเลยนะ
อันนี้แม่ทัพเลย
คุมใต้ทั้งหมด
คุมได้ทั้งหมดและเป็นคนปักธงว่า30ที่นั่ง ใต้ตอนบนเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่า ตระกูลจุลไสย
กับเอกนัฏจะเป็นคนดูแล
กับคุณเอกนัฏ นะ ทาง
ภาคกล
ภาคกลาง
ภาคกลางใคร
างใต้เนี่ยนะสราชกลิ่นประทุมกับนภินทรรับผิดชอบไปเลย
โอ้โหนี่
นภินทรตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
กลางเลยกทมขึ้นไปแถวแถวสุพรรณเนี่ยปริศนานันทกุลคุมหมดแล้ว
บนกลางบน
บางจังหวัดต้องย้ายทัพหนีครับ
ภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยตอนนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กลางเนี่ยครูใหญ่กับเอกนัฏขอคุยเอง
ไม่ใช่ ทางอีสานผู้ใหญ่กทมเอกนัฏ
อีสาน นะ
ทางตะวันออกตะวันตกเนี่ยสุชาติชมกลิ่น
สุชาติชมกลิ่น
ใช่ไหม
เหนือชายขอบ
เลือกได้ยังเนี่ย
เขาบอกว่าคุณพิพัฒน์มีทายาทอยู่หนึ่งคนสสเฟิร์ส
สสเฟิร์สใช่ไหม
ทางเหนือ ตอนบนเนี่ยนะ เว้นพื้นที่ให้ผู้กองมานะ
นะเหนือล่าง
เหนือตอนล่างเนี่ยขอยึดหมดตอนนี้ก็มีคุณชาดากับคุณจุติซึ่งไปปรากฏตัวแล้วนะ
ใช่
ไกลเลิก
นี่คือโครงสร้าง
แต่ว่าเหนือตอนล่างมีอีกกวนหนึ่งนะกวนมะขามหวาน
ไอ้นั่นเขาชัดเจน
ไอ้นั่นเขาจบในตัว
ไอ้นั่นเขาเรียกนขตแปลว่าหน่วยขึ้นตรง
จบในตัว <laughs> นี่คือระดับแกนนำที่วางไว้เป้าหมายสำคัญคือ4+4 รักษาเป็นในรัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจเนี่ย4 เดือนหลังจากคิดว่าจะยุบสภาภายใน31 มกราและเป้าหมายสำคัญของพลังดูดครั้งนี้ก็คือว่ากลับมาชนะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในปี 2569 อยู่อีก 4 ปี